เอ้ย มาเปลี่ยนไส้กรอง ของฮีโน่นะ มีลูกเล็กลูกใหญ่ ฮะ อันนี้เปลี่ยนไส้ไส้กรอง กรองใหญ่ อาจารย์ก็ ซ่อมรถ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำหวย เดี๋ยวเย็นนี้ถ้า มือนิ่งๆก็จะเขียนหวยให้ดู ตอนนี้ก็ซ่อมรถไปก่อนนี่เป็นไส้กรองไส้กรอง จากมือจับปากกาก็มามาจับกุญแจแล้ว นะฮะ ไส้กรองเล็ก ไส้กรองใหญ่ ของ hino สามแปดศูนย์ อ่ะรุ่นนี้รุ่นนี้เลย อ่ะ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่อง hino สามแปดศูนย์ นะ ซีรีส์ห้า แล้วก็มีพวก ไส้กรองหยดน้ำไส้กรองโซล่านะ ดูแล service อยู่นะ เป็นหัวลากพ่วง ซีรีส์ห้า F สอง P นะ ยูโรสาม แต่ก็หลายปีแล้วล่ะ ยูโรสามซีรีส์ห้า งานช่างก็ยังว่าแล้วอาจารย์ก็ ทำไปก่อน เข้าเยอะ ที่หกก็มีรุ่นสามร้อยรุ่นสามร้อยแปดสิบเนี่ยเนี่ย ก็ สามร้อย อันนี้น้ำเข้า เปลี่ยนบล็อกหัวเฉียดไปแล้วฝาเข้าเบาเปลี่ยนเรียบร้อย มาว่ากันโอเคโอเคโอเค